ดูดวงชาวราศีกุม ดวงนี้แปลก งูดุกัดคนคิดร้าย เหมือนมีงูที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของชาวราศีกุม คนอะไรที่เข้ามายุ่งเกี่ยว เข้ามาดีก็จะได้ดีกลับไป10 เท่า เข้ามาร้ายก็จะเจ็บปวดรวดร้าว แสนทุกข์ทรมานรับโทษไปเอง โชคชะตาตกตำแหน่งชาลอตมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเข้ามาพูดคุย และเข้ามาเป็นราชสีห์ผู้มีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จะหนุนนำโชคชะตาของท่าน คอยปกปักคุ้มครองรักษา ความเร่าร้อนตกตำแหน่งเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อำนาจบารมีวาสนา ท่านอยากจะรวยเดี๋ยวนี้อยากจะปังเดี๋ยวนี้ครับ มีดล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันไม่ใช่ง่ายท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรอง เหรียญใหญ่มาเริ่มปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา มีดดาบตั้งขึ้นนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาทำตามแบบแผน ที่ถูกต้องท่านจะเจริญรุ่งเรือง ฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดโรคร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น นอนไม่หลับดิ้นทุรนทุรายกระสับกระส่าย ดวงชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงวันนี้รวยพรุ่งนี้จนเอายังไงกันแน่ นะครับแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงกลายเป็นบ้าได้นะ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเป็นเรื่องปกติ แต่ท่านจะแพ้ไม่ได้ ท่านจะเกิดความคล่องตัวในธุรกิจในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนเป็นนะครับเพื่อนร่วมหุ้นเข้ามาร่วมหุ้นนะครับหรือดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับตำแหน่ง The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะนำพา ซึ่งด้วยดวงแก้วมณี ส่องแสงระยิบระยับส่องแสงมาที่ท่านท่านจะได้ดวงเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมบัติดังใจหมาย มีดดาบปักตรงกลางหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ชิงไหวชิงพริบยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆจะทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าจะต้องเอาจริงแล้ว ตั้งมั่นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง จะได้รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นนะครับไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูอัศวินถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาจะเปิด ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้มีอำนาจบารมีวาสนา นับ The Lover เกิดขึ้นในตำแหน่งชะตาที่ดีในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน นับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะผมท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มีข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมนต์เสน่ห์มนต์จันทราไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์ของท่านแล้ว จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จรับอึดอัดอดทนอดกลั้นมามาก ครับจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจงประคับประคองในสิ่งดีต่อไป นะครับเพราะว่างูใหญ่จะช่วยปราบประหาร ปราบคนคิดร้ายในดวงชะตาของท่าน การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เหรียญถ้วยทองบังเกิดด้วยอำนาจม้าพยองนะครับท่านจะมีโอกาสได้โชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่มรดกก้อนใหญ่เงินล้าน ม้าพยองบังเกิดก็แปลว่ากล้าได้กล้าเสียฮึกเหิมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้ อย่าปล่อยวางเฉย ใครบางคนจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวต้องการตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับเนื้อหอม นะครับเข้ามาจะสนับสนุนค้ำชูจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะมีโอกาส ที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เดอะซันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ครับผม แล้วพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จนะครับท่านจะได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็น ครับผมอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงมาที่ตัวท่าน นะผมถึงเวลาแล้วหรือยัง ข่าวบุญกุศลวาสนาของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้เปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมคนอายุน้อยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ จะลื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็ม นะปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาหนึ่งดาบเกิดขึ้นด้วยอำนาจบารมีวาสนา พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ ครับผมคิดพินิจไต่ตองมีดปักตรงกลางใจสามเจื้อนับสามทีเขาเรียกว่าเจ็บทรมานเหลือเกิน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเลือกอย่างเดียวคือรวย ครับผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้นะครับรวยแล้วต้องให้คนอื่นไม่ใช่รวยแล้วนะครับจะเอาไปทำอะไรจุดไฟเผาตัวเองไปเลยจบไปเลยใช่ไหมหรือไม่ นะครับผมเพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามันไม่ใช่ที่สุด นะครับอริยทรัพย์ที่ท่านจะต้องสะสมต่อไปนั่นคือสิ่งที่สำคัญ คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเขาต้องการอะไรเขากลัวท่านมีความสุขเพราะฉะนั้นเงินมันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญครับแต่สำคัญที่มีความสุขหรือเปล่า นะครับ การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมเตรียมตัวชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติ๊กหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆชาวราศีกุม งูดุกัดคนละคิดร้ายกับตัวท่านนะครับปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงแบบนี้แปลกหาได้ยากงูเข้าข้างท่านแล้วสวัสดีครับ